ค่ะปีนี้หอการค้าจังหวัดขอนแก่นนะคะมีอายุครบ สามสิบสอง ปีแล้วก็ถือเป็นอีกก้าวสำคัญหนึ่งที่องค์กรทางธุรกิจนี้จะขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดขอนแก่นให้เข้มแข็งแล้วก็เชื่อมโยงกับการค้าในตลาดภายนอกด้วยนะคะที่ทางการพัฒนาเศรษฐกิจในในภาพรวมของจังหวัดขอนแก่นโดยหอการค้าจังหวัดขอนแก่นนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันค่ะ
ครับซึ่งในวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากสองท่านนะครับท่านแรกนะครับอยู่ซ้ายมือของท่านนี้ของผมเองนี่ก็คือท่านรักษาการนะครับประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นนะครับคุณชาญณรงค์บุริตระกูลนะครับแล้วก็ท่านถัดไปนะครับท่านเป็นเลขาธิการหอการค้าจังหวัดขอนแก่นนะครับคุณวันชัยกาญจนสิรินะครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องขออนุญาตเริ่มมาที่ท่านรักษาการประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นนะคะคุณชาญณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของบทบาทภารกิจของหอการค้าจังหวัดขอนแก่นนะคะที่เรียกว่าเป็นสถาบันการค้าเนี่ยเรามีบทบาทหน้าที่ยังไงบ้างคะ
ครับผมก็หอการค้าจังหวัดขอนแก่นนะครับก็เป็นตัวแทนของภาคเอกชนนะครับก็ถือว่าเป็นองค์กรที่มีอายุยาวนานแล้วก็สืบเนื่องต่อเนื่องมาหลายภารกิจนะครับก็คิดว่าเติบโตควบคู่ไปกับการพัฒนาเมืองขอนแก่นนะครับ
อืม
ของเราเชื่อมโยงทั้งสมาชิกที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็เชื่อมโยงพยายามประสานกับส่วนราชการต่างๆเพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแผนนโยบายหรือว่าสิ่งที่ประชาชนสิ่งที่ภาคธุรกิจจะมีบทบาทมีความเกี่ยวข้องเราก็เป็นตัวแทนเข้าไปประสานงานไปช่วยเหลือนะครับนอกจากหอการค้าจังหวัดขอนแก่นแล้วเนี่ยหอการค้าไทยในระดับประเทศก็จะช่วยดูแลเรื่องของกิจกรรมรวมภาพรวมเศรษฐกิจรวมก็มีการเชื่อมโยงแล้วก็ผลักดันฝากไปหลายๆประเด็นให้
ค่ะ
ให้ให้ได้ช่วยดูแลเราด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงคำถามนี้อยากจะเรียนถามท่าน
อืม
ครับ
รักษาการก่อนทำไมต้องรักษาการตอนนี้ประธานไปไหน
ครับผม ตอนนี้ภารกิจหอการค้าจังหวัดขอนแก่นเราเยอะมากครับ
<laughs> นะ ครับ
ก็เราก็แบ่งงานเป็นหลายๆส่วนนะครับในส่วนในพื้นที่ก็ผมได้เข้ามาช่วยเหลือดูแลนะครับท่านประธานสมิงยิ้มสิริก็ในช่วงเวลานี้ก็ปฏิบัติภารกิจที่กรุงเทพนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาท่านเข้าหลักสูตร วิไลป้องกันราชอาณาจักรรปปอนะครับ
ครับ ครับ เออฮะ
อือฮึ
ก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ท่านบอกว่างานต้องไม่หยุดเสร็จแล้วก็คณะกรรมการเรามีเยอะก็จริงแต่ยังไม่พอกับภารกิจเลยครับ
ครับ
ก็งานส่วนที่กรุงเทพก็ให้ท่านไปเดินทางล็อบบี้คุยประชุม
ขับเคลื่อนไป อืม เอา
นะครับงานในพื้นที่พวกเราช่วยกัน
คุณชันลงค์เป็นรักษาการเลย
นะครับ ก็ใช่ครับใช่ครับ
โอ้นะแบ่งงานได้เข้มดีนะ
อืม <laughs> เอองานหยุด
เอาละสาม
<laughs>
ไม่ได้
ครับสามสิบสองปีที่ผ่านมาหอการค้าเรามีบทบาทสำคัญยังไงบ้างต่อสังคมบ้านเราเนี่ย
ครับ
นะ
สามสิบสอง ปีที่ผ่านมาถ้าย้อนไปในช่วงปีก่อตั้งนะครับสองห้าสองหก
ครับ
สองห้าสองเจ็ด ตอนนั้นขอนแก่นไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่พัฒนาเห็นจนถึงวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตึกรามบ้านช่องถนนการพัฒนาการส่งเสริมเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยหอการค้ามีตัวแทนเข้าไปร่วมกับภาคราชการโดยตลอดนะครับ
อืม
แล้วก็หลายๆตัวเป็นตัวเชื่อมที่ดีในการที่เอกชนจะร่วมมือประสานงานกันดึงดูดการลงทุนยกอำนวยความสะดวกเรื่องเรื่องการลงทุนเอ่อเอกชนจากส่วนกลางหรือจากที่อื่นจะมาลงทุนที่นี่ส่วนใหญ่ก็ต้องได้แวะคุยสอบถามกับพวกเราก่อนนะครับก็โรงงานขึ้นมากมายนะครับอาคารห้างสรรพสินค้าโรงแรมธุรกิจการค้าทั้งรายเล็กรายใหญ่ก็ถือว่าขอนแก่นเป็นศูนย์กลางแล้วก็เอกชนมีบทบาทมากในเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจธุรกิจนะครับ
ครับ
อืม
ก็เราเป็นเราเป็นองค์กรกลางๆสำหรับทุกคนนะครับ
อืม
ก็ได้ร่วมมือกับช่วยเหลือกัน
ครับ
ครับอย่างตัวอย่างเช่นตัวหุ่นยนต์ที่มาประกวดนะฮะท่านประธานที่ท่านประธานคิดเชื่อมโยงให้กับ
ค่ะ
ครับ
ให้ให้เป็นโอกาสของจังหวัดเรานั่นคือบทบาทเราของครับ
ครับ ตอนนี้ก็จะมีหลายกิจกรรมนะครับซึ่งถ้าเรามองแบบแยกส่วนก็จะมองว่าเป็นธุรกิจทีละอย่างเช่นเรื่องการประกวดการประชุมการสัมมนา
อืม ครับ
หรือจะเป็นเรื่องเอ่อโรงงานแต่หอการค้าที่มีบทบาทช่วยประสานงานเราจะพยายามเชื่อมโยงให้หลายๆธุรกิจประกอบการด้วยกันแล้วก็ส่งเสริมนะครับยกตัวอย่างเช่นการจัดประกวดหุ่นยนต์ที่กำลังจะคุยใกล้ๆนี้แทนที่จะเป็นเรื่องของการจัดงานอีเวนต์ประกวดอย่างเดียว
อืม
ครับ
เราจะพยายามดึงผู้ประกอบการด้านร้านอาหารด้านการท่องเที่ยวด้านการบริการต่างๆ
อืม
แล้วก็เข้ามาร่วมในกระบวนการใหญ่ก็ถือว่าขอนแก่นทั้งหมดเนี่ยต้องมีหลายๆแผนกแล้วก็สลับกันบริการให้กับผู้มาเยือนและ
อืม มีหลากหลายภาคส่วน ครับ
ท่องเที่ยวนะครับ
อืมค่ะ
คือจะได้ใช้ประโยชน์จากบุคคลที่เข้ามาแข่งขันนะฮะแล้วก็ใช้หน่วยงานต่างๆเนี่ยทำให้เกิดการหมุนเวียนของรายได้แล้วก็เกิดกิจกรรมต่างๆนอกจากการมาแข่งอย่างเดียว
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไหนๆก็คุยเรื่องนี้แล้ว ขออนุญาตเลย เป็นโครงการประกวดหุ่นยนต์หรือเปล่าคะ
อันนั้นเป็นเอ่อเป็นโครงการที่กำลังคุยแค่โครงการเดียวนะครับก็
อืม
เป็นตัวอย่างเฉยๆฮะ
รายละเอียดเดี๋ยวจะคงมีเพิ่มเติมออกมา
อืม
ครับ
อ่า
อืม
ขอนแก่นตอนนี้กิจกรรมเยอะมากครับ
อันนี้คือปลีกย่อยเท่านั้นเอง
อีกอย่างนิดเดียวฮะครับ
อ้าว
อันนั้น
เออค่ะ
ในบทบาทของเราที่เราทำ
ใช่
ค่ะ
ฮะ
แล้ว สามสิบสอง ปีผ่านไปก้าวต่อไปอ่ะในการพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดขอนแก่นเราเนี่ยเราเรามองภาพกันยังไงบ้างอะคะ
เอ่ออีกสามสิบสองปีข้างหน้าใช่ไหมครับ
สามสิบสอง ปีผ่านมาแล้วค่ะ
อีกหลายๆปี คือสามปีรู้แล้วล่ะ
เอา
จากสามสองปีต่อ
ฮะ
เออ
ไปข้างหน้าแล้ว
เอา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 ในช่วง
ก้าวต่อไป
ช่วงนี้นะครับช่วงภาวะปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ในช่วงปีที่ผ่านมาเรื่องแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติทุกขึ้นแผนใหม่ทุกตัวก็มีการรีวิวแล้วก็ภาคเอกชนเราได้เข้าไปร่วมนะครับอันนั้นอาจจะเป็นเรื่องของนโยบายราชการวิชาการนะครับก็มีเรื่องของไอ้แผนกิจกรรมผลักดันเศรษฐกิจต่างๆเรื่องการวิจัยการวางยุทธศาสตร์ก็เข้ามาได้คุยนะครับสิ่งที่เราคุยวันนี้ เราคิดว่ามันจะค่อยๆส่งผลออกมาใน สาม ปี ห้า ปีที่มันเป็นเรื่องของแผนใหญ่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของกิจกรรมพัฒนาของเอกชนในปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าขอนแก่นมีความคึกคักแล้วก็มีความก้าวหน้าในทุกด้านเลยนะฮะก็หอการค้าจะไปเชื่อมโยงไปกระตุ้นเสร็จแล้วก็ไปผลักดันโครงการเหล่านี้นะครับ ด้านการท่องเที่ยวขอนแก่นเป็น MICE City นะครับ
ครับ
ก็ ก็คงจะต้องสร้างผู้ประกอบการที่เกี่ยวกับ MICE City ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารการประชุม การชักชวน การดูแลการเดินทาง มันไม่ได้จบแค่โรงแรมหรือห้องประชุมอย่างเดียว
อือฮึ
อืม
ต้องมีที่ท่องเที่ยวสินค้าที่ระลึก มีเรื่องของการเตรียมการเหมือนการตลาดของจังหวัดนะครับ ของเราก็จะเชื่อมโยง เรื่องของการท่องเที่ยวที่เป็นท่องเที่ยวจริงๆนะครับ ก็ททท.ปีนี้ประสานมาว่าจะให้ขอนแก่นเป็นจังหวัดหลักในการท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมตามมานะครับ โครงการเกี่ยวกับโลจิสติกนะครับ เรื่องของการขยายโครงข่ายถนนรถไฟ อันนี้เราพยายามเชื่อมโยงกับผู้ประกอบการต่างๆด้วย ถ้าจะเห็นโครงการที่ชัดเจนอันนึงก็คือของโครงการ เค เค ที ที ที่อยากพัฒนาเมืองให้มีสาธารณูปโภคพื้นฐานที่ดี ก็ระบบรถไฟรางเบา อันนี้ก็เราไปช่วยในส่วนของ นโยบายนะครับ เรื่องของ เรื่องของประชุม แล้วก็คณะกรรมการต่างๆผลักดันให้มีความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นภาพของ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 ส่วนรวม ยังมีประชารัฐอีกครับถ้าเกิดจะลงรายละเอียด
เออ ครับ
นะฮะ ก็ ประชารัฐ เป็นคณะกรรมการรวมของรัฐบาลที่จะให้หอการค้าไทยไปช่วยวางรากฐานภาคเอกชนนะครับ ทั้งหมดแต่ให้หอการค้าเป็นตัวหลัก ก็ไปตั้งเป็นคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากนะครับ ให้ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชนร่วมกันนะครับ ก็ที่ตามมาก็คือภาคประชาสังคม และภาควิชาการก็เป็นห้าภาค ส่วนต้องมารวมกันเป็นประชารัฐช่วยกันแก้ไขปัญหาบ้านเมืองนะครับ ก็จะแตกเป็นนโยบายย่อยๆนะครับ มีหลายคณะกรรมการที่หอการค้าจะได้เข้าไปร่วมโดยตรงนะครับ ที่โดดเด่นที่สุดตอนนี้จะเป็นเรื่องตั้งบริษัทประชารัฐรักสามัคคีจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ครับ ตั้งแล้วใช่ไหมครับ
อืม
กำลังอยู่ระหว่างจดทะเบียนเสร็จแล้วก็รวบรวมผู้เกี่ยวข้องขึ้นมา แล้วก็เปิดให้จองหุ้นครับ ก็หุ้นละพันบาททั้งหมดมี สี่พัน หุ้นเป็นสี่ล้านหุ้น
บริษัทอะไรนะ
บริษัทประชารัฐ
บริษัทประชารัฐรักสามัคคีขอนแก่นจำกัดนะครับ
กำลังกำลังก่อตัว
ใช่ครับ จดบริคณห์สนธิ
นะฮะ
แล้วก็เชิญจองหุ้น
สถานที่ทำงานอยู่ตรงไหนฮะบริษัทนี้
รอสรุปกันครับว่าอยู่ที่ศาลากลางหรืออยู่ที่หอการค้านะครับ
อ๋อ
ท่านผู้ว่าเป็น ประธาน
ครับ
คณะกรรมการที่จัดตั้ง ก็เป็นนโยบายของภาครัฐบาลโดยมหาดไทยนะครับ แล้วก็โดยหอการค้าไทยก็จัดร่วมกัน หลังจากที่มีบริษัทนี้เราก็จะมีกิจกรรมที่ นำเอาผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรกร ผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรมาแปรรูป
ครับ
หรือการท่องเที่ยวชุมชน แล้วก็มาดำเนินการในเชิงธุรกิจเพื่อให้ เศรษฐกิจฐานรากในชุมชนเนี่ยเขาได้รับประโยชน์ อันนี้อาจจะมีรายละเอียดอีกเยอะเลยครับ
เออ
วันนี้มาขอประชาสัมพันธ์หอการค้าก่อนนะฮะ
อ๋อ
เอาละไปที่ท่านเลขากันหน่อยนะคุณวันชัยนะกิจกรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจตอนนี้เราจะเริ่มยังไงมียังไงบ้างครับที่อยู่ในโปรเจกต์ใหญ่เลยตอนนี้
ครับ ครับ ครับที่ที่เราตั้งใจแล้วก็เป็นเป็นเป็นตัวที่เรามองว่าเป็นประโยชน์นะฮะในในในศักยภาพของหอการค้ามันมีโครงเราทำโครงการขอนแก่น Chamber by Chamber นะถ้าในชื่อภาษาไทยคือขอนแก่นอุดหนุนกัน
อ๋อ
อันนี้พยายาม run run ตั้งใจกันว่าปีละประมาณหกครั้ง กล่าวคือเราจะใช้ศักยภาพของกรรมการที่มีอยู่กับสมาชิกที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ในด้านเศรษฐกิจและก็สังคม
ครับ
นะครับเรื่องของโอท็อปเรื่องของสินค้าพื้นเมืองต่างๆแล้วก็ช่องทางในการขาย ผมขออนุญาตกล่าวกล่าวนิดนึงนะครับว่าในใน vision ของท่านเอ่ยหอการค้าเรานะครับเรามีเรื่องของการว่าเราเนี่ยจะเป็นเรื่องของ ตัวเสริมสร้างนะฮะคุณค่าและสร้างความแข็งแกร่งของธุรกิจโดยยึดหลักธรรมาภิบาลนั่นคือ vision ของหอการค้าขอนแก่นเราในปีการบริหารจัดการของท่านชนรงค์เนี่ยครับ
ครับ
โดยตัวขับเคลื่อนเราที่เรามองเป็นหลักๆคือเรื่องของการเ เพิ่มโอกาสทางธุรกิจนะครับแล้วก็เรื่องของการเสริมสร้างทางสังคมอันนี้คือคือคือ objective เราที่เราจะทำนะครับแล้วก็ผ่านช่องทางอยู่สี่ สี่ช่องทางคือกรรมการกับ วาย อี ซี
ครับ
นะครับเรื่องการสื่อสารนะครับเรื่องของการเอ่อ เรื่องของการใช้สำนักงานของหอการค้าที่มีอยู่ให้เป็นตัวเป็น supply chain ตัวกลางคือโรงงานที่ขับเคลื่อน นะครับสุดท้ายคือสมาชิก
อืม
เราจะทำไงให้สมาชิกของเรามีมีมีความภูมิใจมีความมีความ มีความรู้แล้วก็ใช้ประโยชน์หอการค้าและให้ให้มีประโยชน์สูงสุดนะครับอย่างไอ้นั่นคือแนวแนวทางของการการทำก็เป็นที่มาของขอนแก่น Chamber by Chamber เท่าที่ผ่านมาแล้วก็ยังต่อเนื่องเรื่องเรื่องของโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสน เราเป็นเป็นจังหวัด แรกๆที่ทำเป็นแม่แบบเลยเป็นต้นแบบแล้วก็
ครับ
อือฮึ
ขยายไปทั่วเป็นมีศูนย์การเรียนรู้เพิ่มขึ้น ตรงนี้ตรงนี้ท่านประธานสมิงก็กำลังเอาเข้าในในเป็นนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อ๋อ
เพื่อจะให้เกิดเป็นรูปธรรมและมีงบประมาณที่สนับสนุนให้ให้เป็นเป็นกิจจลักษณะ
ครับ
มากขึ้นนะครับ
อืม
อันนี้เป็นสองเอ่อสองเอ่อสองโครงการหลักๆที่เราเรามองว่าน่าจะน่าจะช่วยขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจและเป็นตามเป็นไปตามนโยบายของของของหอการค้าเรา นะเราทำเรื่องของร้านค้าของดีเมืองขอนแก่น
อือฮึ
อันนี้เพื่อที่จะสร้างแลนด์มาร์คเล็กๆนะครับอย่างอย่างอย่างเราเราทราบข่าวเรื่องการท่องเที่ยวสมัยใหม่เนี่ย เอ่อ gen ใหม่เขาจะไม่ไม่ไม่ดูตามรถทัวร์ละเขาจะใช้โซเชียลมีเดียค้นหาแล้วก็เดินทาง
ค่ะ
นะครับ
อืม
เราใช้เรื่องของร้านค้าเมืองของดีเมืองขอนแก่นเนี่ยหาใส่เข้าไป แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้เขาผ่าน
อืม
โซเชียลมีเดียไป
อ๋อค่ะ
ครับมีการ search เจอเขาก็จะมาเที่ยวกันมามานั่นกันเป็นช่องทางในการเพิ่มโอกาสให้กับจังหวัดอันนี้เป็นสงครามสามโครงการหลักๆที่ที่เราพยายามทำเป็น
ค่ะ
เป็นไปตาม objective ของเราคือนโยบายของเรานะครับ
อืมค่ะแล้วในโอกาสครบรอบ
อืม
สามสิบสอง ปีเนี่ยเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับ อ๋อขอบคุณมากครับเอ่อ เราภูมิใจนะฮะสามสิบสองปีเพราะว่าถ้าถ้าเราเราดูดูจากเพื่อนๆสมาชิกเราแล้วก็กรรมการในในในหลายจังหวัดนะฮะ ของเราถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีหอการค้าที่แข็งแกร่ง
ครับ
นะให้ให้บริการแล้วก็เป็นเป็นเป็น ศูนย์กลางในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจในจังหวัดเนี่ยมา สามสิบสอง ปีต้องต้องกราบขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานะฮะที่ได้มีโอกาสสร้างรากฐานนะฮะ
อือฮึ
สร้างสำนักงานหอการค้าซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีมีไม่กี่ที่ในประเทศไทยนะฮะ
อืม
ที่มีมีมีเป็นกิจลักษณะแล้วก็มีมาตรฐานขนาดนี้
ครับ
นะครับ โดยปีนี้เราก็มองว่า สามสิบสอง ปีเราทำอะไรกันได้บ้างแล้วก็อยากจะ อยากจะทำประโยชน์ให้กับสังคมในในโอกาสที่ครบแล้วก็มีโครงการที่จะทำเรื่องของการบริจาคโลหิต
ค่ะ
นะครับซึ่งเราทำต่อเนื่องอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าครั้งครั้งนี้เราก็จะใช้ที่สำนักงานเป็นครั้งแรกในการทำโครงการบริจาคโลหิตแล้วก็จะทำอย่างต่อเนื่องที่ต่อเนื่องคือเราจะมีกรรมการที่ทำหลายๆหลายๆหลายๆจุดหอการค้าเราก็เป็นเรามีสมาชิกเราก็เป็นเป็นตัวเชื่อมบุญเราก็กระจายบอกสมาชิกเราให้มาร่วมทำบุญเช่นอย่างที่ผ่านมาของโตโยต้าแก่นนครทำเราก็เข้าไปร่วมด้วย
อ๋อ ก็เหมือนของคุณชาญณรงค์นี่ก็หมู่บ้านพิมานก็จะมีการบริจาคโลหิต
ใช่ฮะ ท่านท่านท่าน
คุณแอด
เนี่ยค่ะเริ่ม
ครับ
ไปด้วย
ประชาสัมพันธ์
วันเสาร์นี้
ใช่
ไปแล้ว
ปัจจุบันนี้เราใช้จุดแข็งของเราคือเรามีสมาชิกเรามี
<chuckles>
network ให้เป็นประโยชน์ให้กับสังคมนะฮะ
อืม
วันที่สิบหกสิงหานะครับเราก็ช่วงเช้าในเวลา แปดจุดสามศูนย์ เนี่ยจนถึง สิบสอง นะครับเราก็ทำกิจกรรมบริจาคโลหิตนะครับแล้วก็ในช่วงคาบเกี่ยวกันคือเวลาสัก สิบจุดสามศูนย์ ถึง สิบสอง เนี่ยเราก็จะเลี้ยงพระเพล
ค่ะ
นะครับเพื่อให้เป็นสิริมงคลให้กับสมาชิกเราแล้วก็กรรมการเรานะครับ
อืม
ถัดมาก็ในช่วงเดือน สิงหาเช่นกันในวันที่สิบเก้า เราก็จัดกิจกรรมกอล์ฟการกุศล เฉลิมฉลอง สามสิบสอง ปีเรา
อืม
นะครับโดยมุ่งเน้นที่จะให้สมาชิกแล้วก็กรรมการได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันนะครับเราก็จัดทำทำเสื้อนะฮะเสื้อที่ระลึก สามสิบสอง ปี ตั้งใจทำอย่างดีเพื่อที่ให้เป็นที่ระลึกให้กับสมาชิกและกรรมการ
ค่ะ
นะครับอันนั้นอันนั้นคือโครงการที่จะทำในเดือนสิงหาส่วนกันยาเราก็จะมีโครงการในเรื่องของการอบรมทางด้านกฎหมาย นะครับอันนี้เป็นเป็นนโยบายแล้วก็เป็นจุดแข็งของเราที่เราไปคุยที่ไหนไปนำเสนอที่ไหนก็จะบอกว่าเราใช้ ทรัพยากรที่เรามีอยู่อย่างอย่างสมบูรณ์เช่นเรามีมหาลัย เรามีอาจารย์ที่เก่งๆเนี่ยท่านประธานสมิงนะฮะก็ให้นโยบายเรื่องการสร้างองค์ความรู้
อืม
กับสมาชิก นะเราจัดนี้เป็นครั้งที่สองละด้านกฎหมายนะครับแล้วก็ในเดือนในเดือนในในเดือนกันยาแล้วตุลาเราก็จัดเรื่องของเรื่องบัญชี
อ่า
นะครับการอ่านการที่จะตัดสินใจลงทุนต่างๆเนี่ย จะมีอาจารย์พลสุริ มามาช่วยสอนให้
ครับ
นะครับให้กับสมาชิกที่เขาให้สนใจนี่คือสี่โครงการหลักๆที่ที่จะใช้เป็นกิจกรรมในการเฉลิมฉลอง สามสิบสอง ปีหอการค้าขอนแก่นเราฮะ
สั้นๆนิดเดียว
ค่ะ
ถามท่านชาญณรงค์นี่แหละ
อืม
ครับ
เศรษฐกิจบ้านเราเป็นไงบ้างตอนนี้
เศรษฐกิจบ้านเราขอนแก่นเราได้รับผลกระทบหลายอย่างนะครับ
ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนเยอะในช่วงที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยแล้งเรื่องของสินค้าเกษตรนะครับ
อืม ครับ อืม
ก็อันนั้นจะเป็นภาวะที่ตอนนี้ทุกคนเป็นอยู่เป็นทั้งประเทศนะครับเปรียบเทียบกับหลายๆจังหวัดที่เราเจอเราดีกว่า
ครับ นะฮะ
อีกหลายๆที่ครับ
อือฮึ
เออน่าชื่นใจนะ
แล้วก็โดยพื้นฐานจังหวัดขอนแก่นเองที่มีโครงการลงทุนมีการศักยภาพในการพัฒนาด้านต่างๆนะครับ
ครับ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นมีโครงการเพิ่มเติมนะครับเรื่องการศึกษาเรื่องการแพทย์เรื่องธุรกิจสตาร์ทอัพนะครับเรื่องผู้ประกอบการที่เข้มแข็งนะครับเรื่องโครงการโลจิสติกเรื่องรถไฟรางคู่หรือเรื่องไอ้ศูนย์คอนเทนเนอร์
อ่า
บกท่าเรือบกที่จะมาเปิดศูนย์กากรที่นี่การขยายสนามบิน
อืม
ก็ทั้งหมดยังเป็นปัจจัยที่ดีแล้วก็
อ๋อ
ทำให้ขอนแก่นเติบโตได้อีกเยอะเลยครับ
ครับ
อืม
ก็หลายๆคนถ้ามอง ข้ามไปข้ามปัญหาวันนี้นะครับ
ครับ
ก็ จะเห็นว่าเรายังมีอีกหลายอย่างที่จะตามมาค่อนข้างชัดเจนนะครับภายในอีกสองปีข้างหน้า ก็ที่เราเห็นตึกสูงๆขึ้นในปีที่ผ่านมา
อืมเห็น ครับ
ขึ้นไปแล้วนะครับ
ครับ
แต่ในปีอีกสองปีข้างหน้าเราก็จะเห็นแนว
ขึ้นเยอะอีกแล้วฮะ
แนวราบอีก
เอาเนี่ยแล้ว
สูงสูงสูงคงคงคงไม่สูงอย่างที่ผ่านมา
แสดงว่า เอ่อแต่แต่ว่าหมู่บ้านจะเกิดขึ้นเยอะเลยสิใช่ไหมฮะ
เอ่อ
ค่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของพื้นฐานทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
รถไฟนะครับรถรางนะครับรถรางเรากำลังเชียร์กันอยู่นะครับว่าสองปีให้ได้วิ่งในเมืองขอนแก่นนะฮะ
ค่ะก็ก็เป็นสิ่งที่เราได้เห็นถึง
อีกหลายอย่างครับ
ครับ
บทบาทของหอการค้าจังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็ยินดีด้วยสำหรับโอกาสครบรอบ สามสิบสอง ปีในวันนี้นะคะ ซึ่งเราทางรายการอีสานวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราวันนี้ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
มากครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาในการนำเสนอรายการ ข่าวอีสานวันนี้แล้วนะคะ แล้วก็จบรายการนี้ขอเรียนเชิญท่านไปชมการถ่ายทอดสดสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานเปิดห้องสมุดประชาชนที่จังหวัดอุทัยธานี และทั้งหมดลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ